และนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และผู้เล่นใหม่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหา พี่พี่ผมเล่น Free Fire แล้ว lag พี่พี่แม่งเกมดินน้ำมันเล่นแล้วภาพไม่สวยเลย เดี๋ยวเราจะเอาปัญหาแรกก่อนก็คือเล่น Free Fire แล้ว lag เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะ โดยเกม Free Fire เนี่ยจะมีอยู่ 2 เกมก็คือ Free Fire ธรรมดากับ Free Fire Max ถ้าถามว่าแตกต่างยังไงก็คือ Free Fire ธรรมดาเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเครื่องที่สเปคต่ำต้องการความลื่นและ smooth มากขึ้น และ Free Fire Max เหมาะกับผู้เล่นที่ต้องการเสพภาพสวยๆแอปพลิเคชันดีๆ และเอฟเฟกต์เกมที่สวยงามมากขึ้น เดี๋ยวจะสอนคนที่เล่น Free Fire เครื่อง lag ก่อนนะ ก่อนอื่นเนี่ย ตอนโหลดเกมเนี่ย เห็นไหม Free Fire Max ตรงเนี้ยเราไม่ควรจะโหลดตัวนี้เลยถ้าเครื่องเราไม่ค่อยแรงมาก เราควรจะโหลดตัวนี้ Free Fire ธรรมดา เพราะว่ามันจะลื่นกว่า เดี๋ยวเข้าไปให้ดู เมื่อเราโหลด Free Fire ธรรมดามาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสอนปรับภาพให้มันลื่นเอง นี้ตรงนี้เนี่ยรูปฟันเฟืองนี้กดเข้ามา มาที่กราฟิก นี่ราบรื่นกับระดับสูง ถ้าปรับราบรื่นเนี่ยเครื่องจะร้อนช้า แล้วก็ภาพจะดินน้ำมันมากๆ แล้วนี่คือ frame rate ถ้าถามว่ามันคืออะไร มันคือแอนิเมชันต่อวิ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นใน1วิ ยิ่ง frame rate ต่ำก็จะยิ่ง lag แบบนี้เลื่อนแล้วกระตุกใช่ไหม ถ้าใครสังเกตออกนะ ถ้าเราปรับสูงแบบนี้นะ frame rate เนี่ยก็จะ smooth ขึ้นมากๆเลย นี้ก็คือสำหรับผู้ที่ต้องการความราบรื่นนะ ต่อมาก็จะเป็นผู้ที่ต้องการเสพภาพสวยๆ เจ้า Free Fire Max ตัวนี้ถ้าต้องการภาพสวยนะ มาแล้วเข้ามาและสำหรับคนที่ต้องการปรับภาพสวยๆนะครับ ก็ต้อง Free Fire Max นี่เลย มาที่ฟันเฟืองกราฟิก นี่ Max ปรับสุดเลย มีราบรื่นกับ Max ซึ่งถ้าบอกว่าเราปรับราบรื่นใน Free Fire Max เนี่ย มันจะไม่เท่า Free Fire ธรรมดานะ ไม่ค่อยลื่นมาก ให้ปรับแบบนี้ Max โหมดประสิทธิภาพไม่ต้องเปิดนะ มันไม่ค่อยดี ภาพไม่ค่อยสวย แล้วก็เปิดเงา แล้วก็เนี่ยฟิลเตอร์ถ้าเน้นสมจริงก็ต้องไป Ocean อยากให้สีสดๆก็ต้องมาสดใส หรือว่าใครมองอะไรไม่ค่อยเห็นต้องมาสว่าง ส่วนตัวผมจะปรับปกตินะเดิมๆของเกม แล้วก็ frame rate นี้ปรับสุดไปเลย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย